มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชลบุรี เอฟซี แถลงยกเลิกสัญญาวรวุฒิ นักเตะ เมาแล้วขับ ยืนยันไม่ปกป้องคนผิดพร้อมให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ และนำตัวผู้ทำผิดเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย 27 ตุลาคม 2565 แถลงการเพิ่มเติมฉบับที่ 2 นะคะ โดยวิทยาคุณปลื้ม ประธานสโมสรชลบุรี เอฟซี จากแถลงการจากสโมสรชลบุรี เอฟซี จากกรณีอุบัติเหตุนายวรวุฒิ สุคุณา เมาแล้วขับรถชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิต ในฉบับแรกที่สโมสรได้มีการแถลงออกไปในช่วงสายวานนี้ หลังจากที่มีการหารือเพิ่มเติมของทีมผู้บริหารและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประกอบกับข้อมูลหลักฐานที่มีการนำมาพิจารณาเสริม จึงมีข้อสรุปเพิ่มเติมจากแถลงการฉบับแรกนะคะ ซึ่งนายวิทยาคุณปลื้มประธานสโมสรชลบุรี เอฟซี จะเป็นผู้ออกแถลงการเพิ่มเติมในฉบับนี้ด้วยตนเองดังนี้ค่ะ จากผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่มีการตั้งข้อหานายวรวุฒิ สุคุณา ว่าขับขี่รถในขณะที่เมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และบาดเจ็บสาหัส และจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุถึงแม้จะมีการขอประกันตัว เพื่อไปให้การกับทนายและในชั้นศาล ซึ่งจากที่สโมสรได้แถลงบทลงโทษในฉบับแรกไปว่าจะไม่ส่งนายวรวุฒิ สุคุณาลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก จนกว่าคดีจะสิ้นสุดและได้รับโทษตามกฎหมาย จึงมีการพิจารณาบทลงโทษใหม่โดยมีมติจากสโมสรชลบุรี เอฟซี จะทำการยกเลิกสัญญาซึ่งมีผลทันที และหลังจากการออกมาแสดงความรับผิดชอบของผู้จัดการทีมนายศศิษย์สิงห์โตทอง ผ่านคลิปวิดีโอที่ขอยุติบทบาทลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟซี ทางผู้บริหารสโมสรเคารพการตัดสินใจ และมีมติอนุมัติให้มีผลตามประสงค์ของเจ้าตัวเช่นกัน สุดท้ายทางสโมสรชลบุรี เอฟซี ขอเน้นย้ำเรื่องการแสดงจุดยืนของสโมสรที่ไม่เห็นด้วย และไม่ยอมรับ ไม่ได้กับการกระทำของนายวรวุฒิ สุคุณา ผู้รักษาประตูสโมสรชลบุรี เอฟซี กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเมาแล้วขับรถชน จนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต สโมสรยังคงยืนยันว่าจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิด พร้อมให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่ อีกทั้งยังคงยืนยันว่าจะควบคุมดูแลไม่ให้นักฟุตบอลรวมไปถึงบุคลากรในสโมสร ก่อเหตุเมาแล้วขับจนเกิดเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้อีกต่อไป สโมสรชลบุรี เอฟซี ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ